พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ทรงเสด็จมาแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิตก็ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับเราจะขอพักการศึกษาพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมกิจการเอาไว้ตรงบทที่ห้าที่เราได้ศึกษาผ่านไปเมื่อตอนก่อนหน้านี้นะครับ ทั้งนี้วันนี้เราจะขอนำคุณผู้ฟังมาศึกษาในพระกิตติคุณมาระโกกันนะครับจะเริ่มต้นเรื่องราวของพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ที่เข้าสู่เทศกาลการเตรียมรับเสด็จไปจนถึงเทศกาลคริสต์มาสกัน เพื่อเราจะได้อยู่ในบรรยากาศของการเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสด้วยกันนะครับดังนั้นจึงเป็นการดีที่เราจะได้ศึกษาในเนื้อหาของพระกิตติคุณเกี่ยวกับการประสูติของพระเยซูคริสต์พระเมสสิยาพระบุตรของพระเจ้าที่เป็นของขวัญอันประเสริฐที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานลงมาเป็นค่าไถ่บาปให้กับมนุษย์ทุกๆคนนะครับพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าทรงเป็นองค์สันติราชและพระองค์เป็นผู้ที่นำความรักมหัศจรรย์ของพระเจ้ามาถึงมนุษย์ทุกๆคนที่ล้มลงในความบาปและไม่มีกำลังที่จะกลับมาหาพระเจ้าได้นอกจากการช่วยเหลือผ่านทางพระบุตรของพระเจ้าที่จะมาช่วยเราทั้งหลายคือพระเมสสิยาคือพระกุมารเยซูคริสต์ในเทศกาลคริสต์มาสนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นทางรายการของเราจึงใคร่เชิญชวนคุณผู้ฟังที่จะมีโอกาสร่วมกันนะครับศึกษาพัฒนาการเรื่องราวประวัติที่มาที่ไปของวันคริสต์มาสที่อยู่ในแผนการทรงไถ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าในรายการนี้ตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปครับ คุณผู้ฟังครับและก่อนที่เราจะศึกษาในพระวจนะธรรมของพระเจ้านะครับผมจะขอนำคุณผู้ฟังที่เราจะได้ใช้เวลาภาวนาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ซึ่งพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่ผมจะยกมาเป็นคำอธิษฐานของเราทั้งหลายนั้นจะมาจากพระธรรมสดุดีบทที่สิบแปดนะครับขอให้เราสงบใจอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้า พระกำลังของข้าพระองค์ ข้าพระองค์รักพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นพระศิลาป้อมปราการและผู้ช่วยกู้ของข้าพระองค์ เป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ เป็นพระศิลาซึ่งข้าพระองค์เข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์ เป็นโล่เป็นพลังแห่งความรอดของข้าพระองค์ เป็นที่กำบังเข้มแข็งของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระเจ้า ผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญ และข้าพระองค์ได้รับการช่วยให้พ้นจากศัตรูของข้าพระองค์ สายมัจจุราชล้อมข้าพระองค์ไว้ กระแสแห่งความหายนะ ท่วมทับข้าพระองค์ สายใหญ่ของแดนผู้ตายพันตัวข้าพระองค์ บ่วงมัจจุราชปะทะข้าพระองค์ ในยามทุกข์ระทมใจ ข้าพเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้า ข้าพเจ้าร้องทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าของข้าพเจ้า จากพระวิหารของพระองค์ พระองค์ทรงสดับฟังเสียงของข้าพเจ้า และเสียงร้องของข้าพเจ้า ได้ยินไปถึงพระกันของพระองค์ แล้วแผ่นดินโลกก็สั่นสะเทือนและโคลงเคลง รากฐานของภูเขาก็หวั่นไหวด้วย และสั่นสะเทือนเพราะพระองค์ทรงกริ้ว ควันออกไปตามช่องพระนาสิกของพระองค์ และเพลิงผลาญออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ถ่านก็ติดเปลวไฟนั้น พระองค์ทรงโน้มฟ้าสวรรค์ลงด้วย และเสด็จลงมา ความมืดทึบอยู่ใต้พระบาทของพระองค์ พระองค์ทรงเครูปตนหนึ่งแล้วทรงเหาะไป พระองค์เสด็จโดยปีกของลมอย่างรวดเร็ว พระองค์ทรงกระทำให้ความมืดปกคลุมพระองค์ไว้ ให้เมฆมืดเพราะอุ้มน้ำเป็นปรำของพระองค์ มีลูกเห็บและถ่านเพลิงแตกออกมาทะลุเมฆ จากความสว่างสุขใส ข้างหน้าพระองค์ พระเจ้าทรงคะนองกึกก้องในฟ้าสวรรค์ และองค์ผู้สูงสุดก็เปล่งพระสุรเสียงคือลูกเห็บและถ่านเพลิง พระองค์ทรงยิงลูกธนูของพระองค์ออกไป ทำให้เขาต่างกระจัดกระจายไป พระองค์ทรงปล่อยฟ้าแลบแปลบปลาบทำให้เขาโกลาหล แล้วก็เห็นก้นทะเล ตลอดจนรากฐานของพิภพก็ปรากฏแจ้ง เมื่อพระองค์ทรงขนาบทะเล ด้วยลมที่พวยพุ่งจากช่องพระนาสิกของพระองค์ พระองค์ทรงเอื้อมมาจากที่สูงทรงจับข้าพเจ้า พระองค์ทรงดึงข้าพเจ้าออกมาจากน้ำอันมากหลาย พระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากศัตรูเข้มแข็งของข้าพเจ้า และจากบรรดาผู้ที่เกลียดชังข้าพเจ้า เพราะเขามีอานุภาพเกินกว่าข้าพเจ้ามากนัก ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ แม้ว่าศัตรูจะมีอำนาจจะมีอานุภาพมากกว่าข้าพระองค์ทั้งหลายสักปานใด แม้ว่าความหายนะที่เกิดขึ้นจากศัตรูล้อมรอบข้าพระองค์ทั้งหลายหนักหนาปานใด ขอบคุณพระเจ้าแม้ว่าเวลานั้นน้ำแห่งความทุกข์ใจ น้ำแห่งปัญหาคลื่นปัญหาจะท่วมทับโถมเข้าใส่ข้าพระองค์ทั้งหลายมากเพียงใด ขอบคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงเอื้อมมาจากที่สูงจากฟ้าสวรรค์จากที่ประทับของพระองค์มาฉุดดึงข้าพระองค์ออกจากน้ำอันมากมายนั้น ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับการช่วยกู้จากพระหัตถ์ที่ทรงฤทธิ์เพราะความรักของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้มีโอกาสเริ่มต้นศึกษาถึงพระกิตติคุณเหตุการณ์แผนการทรงไถ่ของพระองค์เรื่องราวที่เกี่ยวข้องพระเมสสิยาและเทศกาลวันคริสต์มาสในวันนี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเรียนรู้ขอเปิดตาใจที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเข้าใจความรักอันยิ่งใหญ่ความรักมหัศจรรย์ของพระองค์ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ทูลอธิษฐานขอรับการสอนจากพระองค์ขอฤทธิ์อำนาจแห่งพระคำของพระองค์เกิดผลเปลี่ยนแปลงชีวิตข้าพระองค์ทั้งหลาย ทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ฟังครับและสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับ มาจากพระกิตติคุณมาระโกบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงข้อแปดนะครับ พระกิตติคุณมาระโกบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงข้อแปด มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าเริ่มต้นตรงนี้ ในพระธรรมอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะมีเขียนไว้ว่า เราใช้ทูตของเราไปข้างหน้าท่าน ผู้นั้นจะเตรียมมรรคาของท่านไว้ เสียงผู้ร้องในถิ่นทุรกันดารว่า จงเตรียมมรรคาแห่งพระเป็นเจ้า จงกระทำหนทางของพระองค์ให้ตรงไป ท่านยอห์นผู้ให้รับบัพติศมาก็ได้ปรากฏตัวในถิ่นทุรกันดาร ท่านได้ประกาศให้กลับใจเสียใหม่ และรับบัพติศมาเพื่อพระเจ้าจะทรงยกความผิดบาปเสีย คนทั่วแคว้นยูเดียกับชาวกรุงเยรูซาเล็มได้พากันออกไปหายอห์นสารภาพความผิดบาปของตน และได้รับบัพติศมาจากท่านในแม่น้ำจอร์แดน ยอห์นแต่งกายด้วยผ้าขนอูฐและใช้หนังสัตว์คาดเอวรับประทานจักจั่นและน้ำผึ้งป่า ท่านประกาศว่า ภายหลังเราจะมีพระองค์ผู้หนึ่งเสด็จมา ทรงมีอิทธิฤทธิ์ยิ่งกว่าเราอีก ซึ่งเราไม่คู่ควรแม้จะน้อมตัวลงแก้สายฉลองพระบาทให้พระองค์ เราให้เจ้าทั้งหลายรับบัพติศมาด้วยน้ำ แต่พระองค์นั้นจะให้เจ้าทั้งหลายรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณผู้ฟังครับในพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไป ได้เริ่มต้นกล่าวถึงการเตรียมรับเสด็จพระเมสสิยาของพระเจ้าซึ่งการเตรียมรับเสด็จพระเมสสิยาของพระเจ้านั้นเป็นการจัดเตรียมคล้ายๆกับการที่เราจะจัดเตรียมต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้นำของประเทศที่มีโครงการมีแผนการจะเดินทางมาเยี่ยมเยียนในพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านของเราที่อำเภอของเราอะไรแบบนี้นะครับการจัดเตรียมจะต้องมีความละเอียดมีความชัดเจนและมีความงดงามความยิ่งใหญ่จะต้องอยู่ใน การจัดเตรียมการต้อนรับนั้นแม้ว่าการเสด็จมาหรือการเดินทางมาเยี่ยมในคราวนั้นอาจจะมาแค่ไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็ไป แต่การจัดเตรียมการรับรองจะต้องอลังการจะต้องยิ่งใหญ่เพื่อที่จะให้สมเกียรติกับแขกที่จะมานั้น เช่นเดียวกันครับพระเมสสิยาผู้ที่โลกนี้รอคอยกันมาช้านานเมื่อพระองค์จะเสด็จมาเพื่อที่นำแผ่นดินของพระองค์มาสู่มนุษย์ทั้งหลายนะครับและการเตรียมทางสำหรับพระเมสสิยานั้นก็เกิดขึ้นโดยท่านยอห์นผู้ให้บัพติศมาเป็นผู้ที่มาประกาศการเสด็จมาของพระเมสสิยานั้นการจัดเตรียมต่างๆก็เริ่มต้นขึ้นโดยผู้จัดเตรียมการเสด็จมาของพระเมสสิยาของพระเจ้านั้นได้ปรากฏตัวขึ้นในถิ่นทุรกันดารท่านเริ่มต้นในการเตรียมทางของพระเมสสิยาโดยเรียกร้องให้ประชาชนหันหลังกลับจากความผิดความบาปและเข้ามารับการอภัยโทษจากพระเจ้าโดยให้มารับบัพติศมาเป็นสัญลักษณ์ของการกลับใจใหม่นั้น ยอห์นได้ประกาศการเสด็จมาของท่านผู้หนึ่งที่มีศักดิ์ศรีและมีความยิ่งใหญ่กว่าตัวของท่านเอง นอกจากนี้พระเมสสิยาก็จะกระทำการที่พิเศษมากกว่าอย่างเช่นยอห์นได้ให้บัพติศมาด้วยน้ำเป็นเพียงสัญลักษณ์ภายนอกแต่พระเมสสิยาพระองค์จะทรงเทพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงผู้คนออกจากภายในสู่ภายนอกนั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับดังนั้นเทศกาลเตรียมรับเสด็จในช่วงนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเตรียมการที่จะรับพระเมสสิยาให้มาประสูติในเทศกาลวันคริสต์มาสเพื่อที่จะนำผู้คนให้ได้รับความรอดจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวขอถือโอกาสนี้ขอบคุณพี่น้องที่ได้ส่งของใช้ส่งขนมส่งเครื่องเขียนและส่งของเล่นต่างๆมาให้กับลูกๆเพื่อจะเป็นของขวัญให้กับพวกเขาในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสนี้นะครับขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรทุกๆท่านที่มีส่วนในพันธกิจนี้ทั้งที่ส่งข้าวของเครื่องใช้มาและทั้งที่ถวายเป็นส่วนทรัพย์เข้ามานะครับขอบำเหน็จพระพรจากพระเจ้าจงเป็นของท่านเพิ่มพูนในชีวิตของท่านทุกๆด้านมากยิ่งยิ่งขึ้นสืบไปครับ เอาล่ะครับผมจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน สวัสดีครับ
I'm dreaming of a white Just like the one I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. And may all your Christmases be white.